ดวงชะตาของชาวราศีกุมภ์ในเดือนมิถุนายน อาจจะมีเรื่องที่ผิดหวังเศร้าหมองไม่ได้อย่างใจ มีเรื่องที่คุณรู้สึกว่ามันอาจจะต้องรอคอยโดยเฉพาะเรื่องของการเงินนะคะ เงินมาแน่แต่ช้าหน่อยเท่านั้นเองค่ะ แต่อย่างไรก็ตามความรักของผู้คนในครอบครัวจะดีมากทีเดียว คุณจะได้รู้ว่าผู้คนรอบข้างคุณรักคุณแน่นอน รายละเอียดอยู่ในคลิปแล้วค่ะ ติดตามได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์หญิงจุฑามาศ ณ สงขลาค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Bangkok Gold พบกับช่วงมณีนาฏเครื่องประดับมงคลเปิดทางเศรษฐีค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาชาวราศีกุมภ์นะคะ ประจำเดือนมิถุนายนค่ะ อาจารย์จะดูด้วยไพ่ทาโร่เลขศาสตร์รหัสลับไคโร และ หินทำนายนะคะ ว่าดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไร ติดตามชมได้เลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่การงานก่อนนะคะ ดวงการงานของชาวราศีกุมภ์ ช่วงนี้ค่ะ ชาวราศีกุมภ์นะคะ ทำงานอะไรเอาไว้เนี่ยจะมีคนเห็น การแสดงความสามารถของคุณมีคนเห็นคุณค่าความสามารถแน่ๆ รวมไปถึงว่ามีโอกาสจะได้แสดงว่าเราเนี่ยอยากทำอะไร มีการพูดต่อหน้าผู้คนจำนวนเยอะๆนะคะ แล้วก็ถ้าแสดงผลงานเนี่ยผ่านฉลุยแน่นอนค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงทางด้านการงานที่ดีด้วย ใครทำงานกับบริษัทข้ามชาติ มีเจ้านายเป็นชาวต่างชาตินะคะ หรือทำงานที่ต้องเดินทางบ่อยๆอะค่ะ เป็นทำทัวร์เป็นไกด์หรือทำงานที่ต้องเดินทางไปนู่นไปนี่อยู่ตลอดเวลา การงานดีมาก ช่วงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านการงานที่ดีๆ ถือว่าดีขึ้นกว่าเดิมด้วยนะคะ และแนะนำว่าอย่าอยู่นิ่งติดที่ต่อให้คุณทำงานประจำนะคะ อย่านั่งอยู่ติดเก้าอี้อย่างเดียว ต้องมี movement ต้องไปนู่นไปนี่นะคะ เดินไปโต๊ะคนอื่นบ้างอะไรเหล่านี้แหละ แต่จะเสริมดวงจะทำให้การงานดีขึ้น ได้ไพ่อัศวินทางด้านการงานด้วย ดังนั้นอยากเปลี่ยนแปลงการงานอยากลงทุนอะไรใหม่ๆ ลุยได้เลยค่ะ เขาบอกว่าข้างหน้าของคุณ คือสนามรบและคุณเป็นอัศวินเนี่ย คุณสามารถรบแล้วชนะได้ ดังนั้นทำอะไรใหม่ๆได้เลยค่ะในช่วงนี้นะคะ นอกจากนี้แล้วคนเป็นเจ้าของกิจการนะคะคนที่ อยากจะลุกขึ้นมาทำกิจการของตัวเองช่วงนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการจัดการการเตรียมความพร้อมหาข้อมูลให้เยอะๆค่ะการเตรียมความพร้อมของคุณจะได้ไม่พลาดนะคะให้เวลาตัวเองในช่วงเดือนนี้นะคะที่จะหาประสบการณ์ที่ดีๆจากผู้คนใกล้ชิดจากผู้หลักผู้ใหญ่นี่แหละจะดีที่สุดส่วนคนที่เป็นลูกน้องบริวารหรือว่ากำลังหางานทำอยู่ค่ะช่วงนี้อาจจะได้งานที่ไม่ตรงกับใจหรือได้งานที่ ยังไม่ชอบไม่ได้ตรงกับความรู้ความสามารถที่เรียนมานะคะให้ทำไปก่อนเพราะว่ามันจะเป็นประสบการณ์ที่ดีๆของคุณคุณอาจจะได้งานใหม่แต่ว่าทำไม่นานหรอกนะคะเดือนเดียว3เดือนอะไรเหล่านี้แล้วเดี๋ยวต้องหางานใหม่อีกแล้วแต่อย่างไรก็ยังดีกว่าว่างงานนะคะ เดี๋ยวดูให้ว่าแล้วการเงินจะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่บอกว่า เงินไปเที่ยวเดี๋ยวเดียวก็กลับ นั่นแปลว่าการเงินช่วงนี้ตัวเงินไม่อยู่กับเรานะคะเงินอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เงินอาจจะอยู่ในอากาศหรือเงินได้มาเป็นเช็ค ได้เป็นความหวังว่าได้แน่ๆแต่มันยังมาไม่ถึงมือนะคะแล้วสิ่งที่ต้องระวังก็คือมือที่3ได้ไพ่3ดาบในเรื่องของการเงินนะคะไม่ได้แปลว่าจะอกหักนะแต่จะแปลว่ามีมือที่3มา แย่งของรักหรือสิ่งดีๆของเราไปนั่นแปลว่าบางทีคุณอาจจะไปนำเสนองานแล้วจะได้อยู่แล้วถ้าได้งานนี้ได้ตังค์เยอะแน่ๆ อาจจะมีมือที่3มาเสียบมาลวงลูกก็ได้นะคะและทำให้อยู่ดีๆ ทำท่าว่าจะได้มันหายไปในพริบตาอะไรแบบนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นไปยื่นข้อเสนอไปบิดงานอะไรกับใครก็ตามอย่าบอกคนรอบข้างให้มากนัก ศัตรูคู่แข่งเนี่ยคือคนรอบข้างที่รู้จักเราอยู่นี่แหละนะคะ แล้วก็ในช่วงนี้ใครมีหนี้สินอยู่อาจจะมีปัญหาหนักใจเล็กน้อยนะคะเพราะว่าอาจจะต้องหาเงินมาชักหน้าไม่ถึงหลังอาจจะไม่พอจ่าย เพราะมันเป็นแต่ตัวเลขแกมันยังไม่เป็นตัวเงินที่จะหามาได้ แต่ได้แน่ค่ะนะคะได้แน่แต่ช้าหน่อยเท่านั้นเองช่วงนี้ก็เลยจะเป็นช่วงที่คุณต้องหลบหลีกหน่อยไม่ต้องเผชิญหน้าเผชิญหน้าแล้วเดี๋ยวทะเลาะเบาะแว้งนะคะโดยเฉพาะกับเจ้าหนี้ทั้งหลายเนี่ยนะคะหลบหลบหลีกหลีกหรือให้คนอื่นพูดแทนจะดีกว่าค่ะนะคะแต่ว่าอันนี้ดวงการเงินที่มันดูเหมือนไปเที่ยวเดี๋ยวเดียวก็กลับเนี่ยเดือนเดียวเท่านั้นค่ะแป๊บเดียวเดี๋ยวมันมา เรามาดูกันเรื่องของความรักดีกว่านะคะ เงินไม่ดีแต่ถ้าความรักดีมันก็ยังพอ ช่วยได้นะ ไพ่ใบสุดท้ายขึ้น The Lovers เลยค่ะเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าความรักอยู่กับคุณความรักเป็นแรงเป็นพลังเป็นบุคคลที่เกื้อหนุน เป็นคนที่ support หนุนหลังเราอยู่นี่แหละนะคะคู่ครองคนรัก หรือคนในครอบครัวไม่ทิ้งเราไปไหนไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาเหล่านั้นพร้อมที่จะ support เรานะคะเพราะฉะนั้นถ้ามีปัญหาใดๆไม่ว่าจะเป็นปัญหาการงานการเงินหรือปัญหา อารมณ์จิตใจเนี่ยนะคะกลับไปหาคนที่รักคุณ คนเหล่านั้นแหละจะช่วยได้ส่วนคนโสด เขาบอกว่าปาฏิหาริย์รักจะเกิดนะไม่รู้ล่ะเจอที่ไหนแต่ว่าให้ไปเจอในสถานที่ที่ค่อนข้างสายมูหน่อยแล้วกันนะคะไปทำบุญไปไหว้พระ ไปไหว้พญานาคไหว้ พระพิฆเนศไหว้อะไรเหล่านี้แหละนะคะสายมูทั้งหลายเนาะจะเจอเรื่องของความรักนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะไปอธิษฐานขอความรักจากองค์เทพอะไรเหล่านี้ก็เป็นไปได้นะเขาบอกปาฏิหาริย์รักจะเกิดอาจจะปิ๊งรักกันในเวลาอันรวดเร็วก็เป็นไปได้ค่ะส่วนคนที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วช่วงนี้ไพ่เตือนเรื่องว่าให้รักษาระยะห่างสักหน่อยนึง ให้ พื้นที่หายใจแก่คู่ครองคนรักบ้างนะคะส่วนคนที่มีแฟนอยู่แล้วคบหากันอยู่แต่ยังไม่ไปไม่ถึงเรื่องของการแต่งงาน บางทีมันอาจจะความสัมพันธ์มันอาจจะถอยออกมาก็เป็นไปได้อาจจะหรือว่า ย้อนกลับมา ดูใจตัวเองกันหน่อยดีกว่าอะไรเงี้ยนะคะความสัมพันธ์เนี่ยมันจะมีช่องว่าง มีการห่างไกลกันอยู่แต่มันยังไม่ถึงกับการเลิกร้างกันนะคะเพราะฉะนั้นมันยังมีโอกาสที่ยังกลับมาดีกันได้อยู่ให้โอกาสแต่ละคนไปทำอะไรในสิ่งที่ตัวเองอยากทำเราก็มีโอกาสเหมือนกันแล้วก็ให้โอกาสแฟนของเราด้วยจะดีที่สุดค่ะ เรามาดูกันในเรื่องของสุขภาพนะคะ ถ้าสุขภาพของตัวเองชาวราศีกุมถือว่าสุขภาพดีมาก แข็งแรงเข้มแข็งดีทีเดียวค่ะ แต่ ยกเว้นคนที่ ป่วยอยู่แล้ว ถ้าป่วยอยู่แล้วมันก็จะยังป่วยอยู่อย่างนั้นนะคะยืดเยื้อยาวนานไม่หายหรอก หรือคนที่มีญาติพี่น้องเจ็บป่วยเป็นโรคร้ายอยู่ก็ต้องทำใจว่า โรคร้ายมันก็ต้องต่อสู้กันไปมันยังไม่มีทีท่าว่าจะดีขึ้น แต่อย่างไรก็ตามชักชวนคนในบ้านในครอบครัวไปทำบุญร่วมกันก็จะยิ่งดีค่ะ เรามาดูกันว่า โชคลาภมีไหม ไพ่บอกว่าคุณไม่มีโชคลาภเป็นของตัวเอง ดังนั้น ซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่อาจจะไม่ถูกแต่คุณมีสิทธิ์ให้โชคลาภคนอื่นได้ นะคะ เรามาดูกันว่า คุณควรจะเอาเลขอะไรไปบอกเขา เลข16ค่ะนะคะ1661อะไรแบบนี้แหละนะคะแล้วก็166196นะคะเป็นเลขมงคลสำหรับคุณวันศุกร์และวันเสาร์เป็นวันมงคลค่ะจะเจรจาต่อรองอะไรหรือจะ ไปบอกใครเรื่องโชคลาภก็วันศุกร์และวันเสาร์นะคะจะเป็นวันที่ดีมากเลยทีเดียว เดี๋ยวดูว่าแล้วหินอยากบอกอะไร หินอยากจะบอกว่า คุณต้องปล่อยวางและให้อภัยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาการงานการเงินหรือปัญหาความรัก ต้องปล่อยวางและให้อภัยการให้อภัยนี้ให้อภัยทั้งตัวคุณเองด้วยและอภัยให้กับคนอื่นด้วยนะคะคืออภัยให้คนอื่นได้แต่อย่าลืมให้อภัยตัวเองแล้วสิ่งดีๆเนี่ยค่ะมันอยู่ไกลมันมาช้ามันกำลังเดินทางมาอยู่อย่าเพิ่งหมดหวังจงมีความหวังดีๆและคิดบวกแล้วก็มีจินตนาการถึงสิ่งดีๆที่มันรอคอยเราอยู่จะดีที่สุดเลยค่ะนะคะ เอาละค่ะครบถ้วนแล้วสำหรับดวงชะตาของชาวราศีกุมภ์นะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ